ครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนดึงห่วงง่ายๆพร้อมบอกตั้งค่านะครับเออเออวันนี้นะท่านผู้ชม ตั้งค่าของเขาปรับมาใหม่เป็นนักรบมังกรดึงห่วงง่ายมากเลยครับท่านผู้ชมลื่นไหลแบบหน้าจอแบบนี้เลยอ่ะ เออ เออเนี่ยครับ ปรับก็ไม่มีอะไรมากครับท่านผู้ชม การเอ่ยตอบสนองครับมองรอบๆหนึ่งร้อยเฮ้ยสองร้อยนะท่านผู้ชมเขาปรับใหม่แล้วนะเออ ดึงหัวโคตรง่ายเดี๋ยวผมไปลองกันเลย บอกเลยโคตรแจ่มอ่ะท่านผู้ชม แจ่มมากท่านผู้ชมคือผมบอกเลยโคตรแจ่ม เฮ้ย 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 เนี่ยท่านผู้ชมแจ่มจัด แบบ ผมแบบตกใจมากเลยท่านผู้ชมโคตรแจ่มอ่ะลื่นจัดหน้าจอแบบลื่นมาก ท่านผู้ชมปรับมากกว่าหนึ่งร้อยนะแต่ไม่ต้องถึงสองร้อยก็ได้มันลื่นเกินนะคือ เฮ้ยโคตรแจ่มอ่ะแอดมินเขาก็แบบรู้ใจผมมากเลย เฮ้ยแจ่มจัดท่านผู้ชมเราไม่ต้องลากแรงๆอีกแล้วนะครับ เฮ้ยโคตรแจ่มไหมหนู เฮ้ย คือท่านผู้ชมไปลองกันได้นะลากหัวง่ายมาก เฮ้ยแบบผมตกใจมากเลย ดูดิเขาอัปเดตอะท่านผู้ชม แต่ถ้าท่านผู้ชมเอ่อ ถ้าท่านผู้ชมอยากลากหัวง่ายๆนะท่านผู้ชมต้องไปอัปเดต Free Fire ก่อนนะครับ นี่ดูดิท่านผู้ชมตั้งค่าผมโคตรตึงอ่ะ เฮ้ย ผมว่าแอดมินโอ้โห ตึงเกินไปเปล่า แอดมิน มาผมเอาประมาณนี้มา เนี่ยท่านผู้ชมถึงหัวท่านผู้ชม เฮ้ยท่านผู้ชมตึงเกินไปเปล่า ท่านผู้ชมว่าไงคิดว่าไงแอดมินแบบเห็นใจเรามากเลยนะท่านผู้ชมผมว่าเนี่ย เฮ้ยเอาดีครับพี่ชาย แอดมินโอ้โห แอดมินเอง เนี่ยแค่ลากเบาๆนะครับท่านผู้ชม เอ๊ะ เฮ้ยคือแบบ แทบไม่ต้องออกแรงตกใจจัดดิ ก็คือการตั้งค่าก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม ปรับสักร้อยสิบก็พอ นี่ ประมาณนี้ร้อยสิบกำลังดีเลย บอกเลยท่านผู้ชมเก่งแน่นอนครับ เก่งขึ้นชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ผมบอกแค่นี้แหละ อ่า คลิปนี้อาจจะติงตองไร้สาระมากนะครับ แล้วโคตรโคตรโหดตั้งค่าเขาโหดจริง แบบ เฮ้ย แอดมินอะปาดไปต้องขอขอบคุณแอดมินมากเลยครับ แอดมินแบบตึงจัดอะ เฮ้ย เราไม่ต้องมาแบบฝึกหาคลิป หาคลิปฝึกแบบเหนื่อยๆแล้วท่านผู้ชม แค่ลากขึ้นเบาๆ เออ แค่นั้นเองแอดมินปรับได้อย่างตึง เฮ้ย ขึ้นเพดานก็ได้นะ ตึงจัด โอ้โห ดูดูหน้าจอ ปรับมองรอบๆ สองร้อยเลยนะฮะ อ่า ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะฮะ บ๊ายบาย